จ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ากับมาพ้อกับแอดมิน ในวันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567เนาะจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของผีน้อยให้โชคต่อด้วยแนวทางของแอดเศรษฐาเนาะจ้ะตบท้ายด้วยแนวทางของหนุ่มสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของผีน้อยให้โชคกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ซึ่งวันนี้ก็ให้เด่นไปที่หลัก7เนาะจ้ะจุด2ตัวก็คือ 72 73 75 79 ระวังเบิ่น77จ้ะต่อด้วยจุด3ตัวให้มา2หางพี่น้องนั่นก็คือ 772 และ 779เด้อพี่น้องเด้อ 772 และ 779 2ตัว72 73 75 79 ระวังเบิ่น77 เด่น7จ้างวดนี้แนวทางผีน้อยให้โชคแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดเศรษฐากันต่อนะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2567 รัฐบาลไทยออมสินนะจ้ะจุด2ตัวที่เพิ่นให้ก็คือ 95 98 58 06 66 90 50 46 และ 40จ้ะต่อด้วยชุด3ตัวให้ไปที่950 066 958 และ 406 จ้าแนวทางของแอดเศรษฐาเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเด้อจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2517 งวดนี้แอดหนุ่มสุพรรณก็ให้เด่นไปที่1กับ2เด้อพี่น้องเด้อเด่น1กับ2จ้ะสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้ะ1กับ2หลัก1ก็คือ17 18และ19จ้ะ17 18และ19ต่อด้วยหลัก2ให้ไปที่27 28และ29จ้ะ27 28และ29 3ตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ 029จ้าแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ๊ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของพี่น้อยให้โชคแนวทางแอดเศรษฐานะจ๊ะแล้วก็แนวทางของหนุ่มสุพรรณนะจ๊ะแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องเจ้าผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า